ส่วนทางด้านของอัยการสูงสุดและก็ปปชนะคะเตรียมที่จะมีการประชุมกันนัดหน้าค่ะเกี่ยวกับการพิจารณาคดีรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยคาดว่าจะเกิดขึ้นปลายเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เลขาธิการปปชคุณสรรเสริญพลเจียกนะคะบอกว่าระหว่างการประชุมประจำปีของปปชและอัยการสูงสุดในวันนี้ไม่ได้มีการพูดคุยในรายละเอียดคดีโครงการรับจำนำข้าวของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่คุยกันเบื้องต้นว่าการประชุมของคณะทำงานร่วมอัยการสูงสุดและปปชในคดีนี้จะมีขึ้นภายในสิ้นเดือนธันวาคมซึ่งการประชุมครั้งหน้าจะได้ข้อสรุปเลยหรือไม่นั้นต้องรอดูผลการประชุมก่อน หากหาข้อยุติไม่ได้ต้องเอาเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปชต่อไปค่ะ ส่วนการประชุมประจำปีระหว่างปปชและอสสในวันนี้เป็นการหารือถึงข้อราชการที่เป็นการประชุมทุกปีเพื่อหาแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกันในการส่งฟ้องคดีอาญาโดยในวันนี้นะคะมีการหารือสามประเด็นก็คือ หนึ่ง การกำหนดแนวทางร่วมกันไต่สวนข้อเท็จจริงเพื่อลดปัญหาข้อไม่สมบูรณ์หรือตั้งคณะทำงานร่วมกัน สอง การไต่สวนข้อเท็จจริงของปปชที่กันบุคคลไว้เป็นพยานแต่ถูกฟ้องทางอัยการสูงสุดเห็นว่าสามารถรับแก้ต่างคดีให้ได้และ สาม ค่ะการรวบรวมพยานหลักฐานของปปชกับอัยการสูงสุดในการตั้งข้อไม่สมบูรณ์โดยให้ตั้งข้อหลักๆและให้เป็นดุลยพินิจของคณะทำงานในการพิจารณาในข้อไม่สมบูรณ์ ส่วนกรณีที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลจะยื่นหลักฐานต่อปปชให้ตรวจสอบคุณสมบัติของกรรมการปปชคนหนึ่งนั้นเพราะไปพบหลักฐานชัดเจนว่าขาดคุณสมบัติความเป็นปปช ตอนนี้ยังคงไม่ทราบรายละเอียดค่ะแต่เชื่อว่ากรรมการปปชคงจะวิตกกังวลในเรื่องนี้เพราะกรรมการอยู่ในตำแหน่งจะครบเก้าปีแล้วส่วนที่ระบุว่าหากกรรมการขาดคุณสมบัติจะส่งผลให้คดีที่กรรมการคนนี้มีส่วนในการตัดสินจะทำให้คดีเป็นโมฆะนั้นยืนยันนะคะว่าไม่เป็นโมฆะเพราะหากกรรมการขาดคุณสมบัติจริงก็ไม่มีผลย้อนหลังค่ะ